Vios เข้าใหม่ครับ 379,000 ราคานี้ได้ถึงตัวท็อปเลยเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะครับ สวยขนาดไหนนะฮะ 379,000 เนี่ยได้เป็นตัวท็อปออปชั่นครบ ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังดำแดงมีหน้าจอกล้องถอยมาให้ครบหมดแล้ว มาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะครับ ปุ่มสตาร์ทมีมาให้แล้วด้วยนะครับ คันนี้รายได้เพียงแค่ 13,000 เท่านั้นก็สามารถออกคนเดียวจบได้ ใครสนใจมาดูรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios นะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขาย วันนี้ผมมี Vios เข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ มาเป็นตัวท็อปเลย 1.5 รุ่น High เป็น Gen 3 Minor Change นะครับ คันนี้ได้รถปี 19 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดง ตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vios แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยให้มาเรียกได้ว่าค่อนข้างครบและ Airbag 7 ใบนะครับ Disc Brake 4 ล้อ ครบเครื่องมากๆนะครับ ใครที่อยากได้รถเล็กที่เน้นไปด้วยของเรื่องความปลอดภัยนะครับ เน้นไปด้วยระบบต่างๆ เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะ ผมว่า Vios 1.5 รุ่น High เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาวนดูบอดี้รอบคันก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็หลังจากเข้ามาเนี่ยผมได้มีการล้างสีไป แต่ว่ายังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้สปาภายในยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อนว่ารถเข้ามาวันแรกเนี่ยเรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ มีตรงไหนต้องไปเก็บงานบ้างนะครับ แล้วก็สวยเดิมขนาดไหน คันนี้ราคาค่าตัว 379,000 ถือว่าราคาดีมากนะครับ ปกติราคานี้เนี่ยถ้ามาที่ผมจะได้ประมาณตัวรุ่นมิด แต่วันนี้มีเข้ามาปี 19 นะครับ ต้นทุนก็มาต่ำกว่าเดิมเนาะ เราก็จะตั้งราคาที่มันตามต้นทุนแหละนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ในราคา 379,000 เนี่ย สามารถมาเลือกตัวท็อปได้นะครับ ได้รถปี 19 ได้ไมล์ 160,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,300 นะครับ รายได้ 13,000 ออกคนเดียวจบนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้านิดนึง ไฟหน้าเนี่ยมาเป็นชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight มานะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ตัวไฟหรี่ที่เป็น LED นะครับ ด้านหน้าแบบนี้ ผิวพรรณบอดี้ถือว่าสวยเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมีการขัดสีให้นะครับ เก็บงานริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ในส่วนของงานสีเนี่ยคันนี้น่าจะไม่มีต้องทำเลย ถ้าเกิดจะต้องทำจริงๆก็คือใต้กันชนนิดตรงนี้นิดนึงนะนี่มีรอยขูดมาด้านล่างนิดเดียวเองแหว่งๆหน่อยนึงนะครับ ก็มีเท่านี้จริงๆที่จะต้องเก็บงานสำหรับภายนอกนะครับ ไม่ได้มีอะไรหนักๆเลย รับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ มาดูส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนิดนึง กระจกมองข้างตัวนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว built-in มาให้ในตัวสำหรับตัวที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ เขาจะได้ล้อแม็กมาเป็นแบบ two-tone ปัดหน้าเงา แล้วก็เป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับ เฉพาะตัวท็อปนะจะได้แม็กลายนี้ได้แม็กขอบ 16 ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกอย่างที่ผมแจ้งไปได้มาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็ยังคงเป็นช่วงล่างเดิม โช้คสปริงเดิมแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อสวยเดิมนะครับ ตัวท็อปก็จะได้มือเปิดประตูที่เป็นแบบโครเมียมนะครับมีปุ่มสตาร์ทมาให้กุญแจคันนี้มาเป็น smart keyless เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะมีตัวกันสาดเนี่ยติดมาให้4ชิ้นแล้วรอบคันนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึง แผงประตูนะครับดีไซน์มาเป็นสีดำตัดด้วยสีแดง ที่เป็นตัดสีแดงเนี่ยเฉพาะตัวท็อปนะครับเท่านั้นเลยเนี่ยที่เห็นภายในแบบนี้ดำแดงคือตัวท็อปนะครับเพราะว่าถ้าตัวอื่นจะไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับแผงประตูสวยเดิมนะครับไม่มีตำหนิตัวมือจับมือเปิดก็มาเป็นสีดำ piano black เช่นกันนะครับแล้วก็แก้มไม่มีแกะนะครับแบบนี้ บันไดทางขึ้นลงนะครับ scuff plate ไม่ได้มีการแกะเลยตรงนี้ยังใหม่อยู่นะครับ scuff plate ใหม่ๆแผ่นเพจเพจแท้เพจเดิมนะครับรถผลิตปี 19ตัวกรประตูเดิมนะครับนี่ประตูหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดหัวน็อตเดิมๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างนี่สปอตเม็ดอาร์ค สวยคม ชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวพาดูด้านหลังด้วย สำหรับด้านหลังนะครับแผงประตูก็สวยเดิมเช่นกันเข้ามาวันแรกยังไม่ได้เก็บงานนะให้ดูก่อนนี่ รอยคีบ robot นะครับโครงสร้างสบายใจได้นะครับนอกจากมีระบุในหน้าสัญญาชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีเนี่ยก็ยังมีบริษัทนอกนะครับเข้ามาตรวจสภาพรถให้นะตรงนี้ตรวจให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครที่มีความกังวลใจนะฮะหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสามารถออกรถกับเราได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกมาตรวจสภาพให้นะครับพี่ๆไม่ต้องจ้างมาเองนะครับหรือถ้าอยากจะจ้างมาเองเพื่อความสบายใจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ผมไม่ติดขัดอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูล้อหลังกันบ้างนะครับสำหรับล้อหลังเนี่ยมาเป็น ดิสเบรกเช่นกันอย่างที่ผมแจ้งแล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างเดิม แห้งๆเลยนะครับช่วงล่างไม่มีรั่วซึมนะครับในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายมาเป็นแบบ LED แล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงด้านท้ายเซ็นเซอร์กะระยะ2ตำแหน่งกล้องถอยมีมาให้นะครับ สำหรับตัวรุ่นไฮมาครบแล้วทุกอย่างแล้วก็ฝาท้ายสามารถเปิด จากฝาท้ายได้นะครับแล้วก็เปิดจากรีโมทได้นี่ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเปิดจากรีโมทตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสามารถเปิดจากตัวรถได้ตรงนี้ เปิดได้3ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นไฮ หน้าตากุญแจนี่ smart keyless นะครับแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูช่องเก็บสัมภาระนิดนึงได้ป้ายนี้ไปเลยนะ2060นะครับ มีถาดรองท้ายมาให้นะครับแล้วก็ คานด้านหลังสวยเดิมนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวให้ดูรอยทางมะพร้าวอึ๊บนี่ด้านล่างนะครับรอยทางมะพร้าว นะครับสวยเดิมไม่มีชนเบาฝาท้าย หัวน็อตต่างๆนะครับ รับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับหรือใครอยู่ไม่ไกลมากนะครับอยากเข้ามาดูตัวรถตัวจริงมาได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์ซอย46นะครับหรือใครมาไม่ถูกก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ081-656-3625นะครับ add ไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ยจะมาเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเป็นสีดำสีแดงแบบนี้ดำตัดแดงแล้วก็มีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีแดงด้วยนะครับด้านหลังก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำให้1ช่องนะครับในส่วนของฝั่งคนขับตรงแผงประตูตรงนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับนะครับแล้วก็มือเปิดมาเป็นโครเมียมนะครับ สำหรับด้านในเนี่ย แบตหมดครับคันนี้ อ่ะมานะฮะมีรถมาจ้ำแบตแล้วเพราะว่าผมขับมาเนี่ยแบตหมดนะขออนุญาตด้วยถ่ายคลิปนี้อาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะเพราะว่านี่กำลังรอพี่เขามาจ้ำแบตให้นะครับตัวเบาะด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมมีเก็บงานตรงนี้ให้ปีกเบาะนิดนึงนะครับปุ่มสตาร์ทพับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีมาให้พวงมาลัย multifunction คันนี้เลขไมล์160,000หน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้มีให้ครบเลยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะจ้ำแบตแล้วนะครับใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ 0816563625 นะครับเบอร์ผมแปะไว้ให้แล้วด้านล่างตรงนี้นะครับอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมของคันนี้เนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับราคาดีมากได้ตัวท็อปสุดเป็นรุ่น High นะครับกับราคาค่าตัว 379,000 นะครับ นี่ห้องเครื่อง นะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจัมแบตแล้วนะครับอ่ะเบ้าโช้คสวยเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าคานหม้อน้ำนี่ให้ดูเลยนะครับคานหม้อน้ำ คานซ้ายคานขวานะครับ เบ้าโช้คด้านหน้า หัวน็อตต่างๆอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะให้พี่เขาเปลี่ยนแบตนิดนึงก็ผมมีการดูแลให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวช่วงล่างต่างๆก่อนส่งมอบเนี่ยเรามีการ service ให้ทั้งหมดแบตเตอรี่เปลี่ยนให้นะครับยางก็เดี๋ยวเช็คให้ของเหลวก็มีการเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเครื่องให้ส่วนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการตรวจเช็คโดยไทยพัฒน์อยู่แล้วนะก็มีทีมงานนี่มืออาชีพเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจ Vios หรือว่ามองหา Vios รุ่นไหนอยู่เนี่ยโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0816563625 สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ